นี่มะนาวดกมาก กินไม่ทัน แต่เดี๋ยวว่า วิธีที่จะทำให้มะนาวดกนะคะ นี่เขาบอกว่าต้องแกล้งมัน แกล้งมัน ตัดใบ โอวี่อย่าซน โอ้ยดูความซนของนาง อยากทำอะไรก็อยากทำด้วย โอ้ย ตัดไปค่ะ ไม่ หาอะไรทำไปเรื่อยเนาะ เดี๋ยววันหลังจะพา มาดูการปลูกพริก นี่ค่ะ ตัดไปเลย ใบมันรก มัน ทำให้มะนาวไม่มีน้ำด้วย มันอาหารมันก็จะไปเลี้ยงใบอ่ะ เราก็ตัดใบมันทิ้ง ต้นส้มของเฮกเตอร์ออกดอกด้วย นี่ไง อย่าล่วงนะลูก ปีที่แล้วได้กินตั้ง2 ลูกนะ ไหน นี่ มี1ลูกแล้ว โอ้ยแมลง มีแมลงกินยอดใบมันทำไงดี ยายมันแตกยอดอ่อนอยู่นะ รอดอยู่นะ หาว่าไป
ฝรั่งกิมจู ดูสิ เอ้ย ออกลูก ออกลูกแล้วจ้า
ดีงาม นี่มะเขือ มีดอกด้วยนะจ๊ะ โอ้โห ปลูกผักกินในกรุงเทพเลิศจะตาย เดี๋ยวรอมาดูตอนมันแก่นะทุกคน
มะเขือจ้า ชุบ โอ้ย ต้นสูงไปไหนเนี่ย อันนี้ก็ดกนะ พริก เราก็ปลูกในกระถางนะ นี่เพิ่งจะเริ่มปลูกค่ะ
มะกรูดก็มีนะจ๊ะ นี่ต้มยำพร้อม
กล้วย นู่นอีก นู่นอีก กินไม่ทัน
นี่สักวันเราจะเป็นดอกบัวพรวนน้ำนะทุกคน
สู้ๆนะทุกคน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ชุบ